สวัสดีค่ะ พบกับช่องPANI KANY นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการคนละครึ่งกันนะคะ สำหรับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่ 2 ซึ่งเป็นรอบเก็บตกจากผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งในรอบแรกนะคะ ซึ่งรอบที่ 2 ตอนนี้ก็เต็มแล้ว สำหรับรอบเก็บตกนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจสมัครเป็นจำนวนมาก จนทำให้ธนาคารกรุงไทยทำการปิดระบบชั่วคราว และเปิดอีกครั้งในเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ และหลังจากที่เปิดแล้วสิทธิ์ก็เต็มอย่างรวดเร็ว และปัญหาที่พบมากที่สุดก็คือ เมื่อกดเข้ายืนยันแล้วระบบขึ้นว่า หมายเลขบัตรประชาชนที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่ง หมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งแล้ว ซึ่งเนื่องจากมีคนสนใจเป็นจำนวนมากทำให้ระบบล่ม และข้อความนี้ก็ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะคะ เพราะมันหมายถึงเราได้ส่งข้อมูลเข้าไปในระบบแล้ว รอเพียง SMS ยืนยันเท่านั้นค่ะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ และสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนไปแล้ว แต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตามเวลาที่กำหนดสิทธิ์ก็จะถูกตัดออกไป แล้วก็ไม่สามารถที่จะสมัครใหม่ได้นะคะ สำหรับโครงการคนละครึ่งในรอบแรก ยังไม่มีใครเข้าใจถึงวิธีการใช้งานมากนักนะคะ เลยทำให้ไม่ได้รับความสนใจ ในช่วงแรกมากนัก แต่ภายหลังเนี่ย ก็เริ่มมีร้านค้าให้ความสนใจมากขึ้น และการใช้งานการสแกนจ่ายก็ง่ายแสนง่ายทำให้รอบที่2เนี่ยมีคนสนใจเยอะแยะเลยค่ะ และสำหรับรอบที่ 3 นี่จะมีไหม ก็ขอให้กดติดตามช่องไว้นะคะ เพราะมีแว่วๆว่าอาจจะมีคนละครึ่งอีกรอบค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ